ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา มันจะต้องผ่านไป ร่างกายนี้นะ อยู่ชั่วคราวแล้วก็ต้องผ่านไป ความสุขทั้งหลายที่เราดิ้นรนแสวงหา ชื่อเสียงเกียรติยศญาติมิตรอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงวันหนึ่งต้องผ่านไป อย่างพอเราตายปุ๊บนะ คนที่รักกับเราเนี่ยญาติมิตรที่รักกับเรานะครอบครัวเราเนี่ย รีบเอาเราไปป่าช้านะ รีบเอาไปวัด เอาใส่กล่องไว้แล้วไม่อยากดูแล้ว รักแค่ไหนก็ไม่เอาแล้ว แถม บอกด้วยนะอย่ามาห่วงเลยนะให้ไปที่ชอบที่ชอบนะแปลว่าห้ามกลับบ้าน เขาไม่เอาแล้วนะ ที่เรารักเขาแทบเป็นแทบตายนะสุดท้ายเขาไม่เอาเราหรอก เขารีบพาไปทิ้งเลย งั้น เข้าใจชีวิตนะ เข้าใจโลกเข้าใจชีวิต อะไรจะเกิดขึ้น กับโลก กับสิ่งที่แวดล้อมเราอยู่ทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศ คนที่เรารักนะ ลูกเมียสามีพ่อแม่อะไรเงี้ยเพื่อนฝูงนะ ล้วนแต่ของอยู่ชั่วคราว เราไม่ทิ้งเขาเขาก็ทิ้งเรา อย่างเวลาคนที่เรารักตายใช่ไหมเราก็ทิ้งเขา เราเอาไปส่งไว้ที่วัดเนี่ย เราไม่เอาแล้ว หรือเอาไปฝังดินนะ เราไม่เอาแล้ว นี่เราทิ้งเขา ถึงวันของเราเองเขาก็ทิ้งเราเหมือนกันบอกให้เราไปที่ชอบที่ชอบ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้นะ เราจะไม่กลัว เราจะไม่กังวลว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพียงแต่เราไม่ประมาท ร่างกายนี้เป็นบ้าน เป็นสมบัติของโลก มีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ถ้าเราเอามันมาสร้างคุณงามความดี เพราะฉะนั้นเราไม่ได้รีบให้มันตายไปหรอก มันยังอยู่ได้ก็ให้มันอยู่ไปแล้วก็ใช้ร่างกายนี้สร้างความดีไปเรื่อยๆสะสมคุณงามความดีไว้ แต่ถึงเวลาที่มันจะแตกดับไม่เสียใจเราได้ใช้มันเต็มที่แล้ว ไม่น่าเสียดายแล้ว ถึงเวลาต้องสละทิ้ง เนี่ยฝึกตัวเองนะฝึกมองอย่างนี้เรื่อยๆไป มองว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา ถึงเราได้มาวันหนึ่งเราก็ต้องเสียไป